สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะอ้าวตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ มื้อนี้กะเป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายนสองห้าหกเนาะคุณพ่อคุณแม่ ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยเมื่อวานนี้ เป็นจังใดกันแน่คุณพ่อคุณแม่ โชคมานกันบ่จ้า แต่ทางนี้นะคะ โอ้ยเหลืออกเหลือใจหลายคุณพ่อคุณแม่ บุญนำโชคเป็นฝันได้คักแน่นะคะหนึ่งสองห้าประสัน เซียนซองลืมสื่อให้เพิ่นโอ้ย เลขออกมาแล้วนะคะ โดดดองดองอยู่โมเมนต์ดีใจนะคะเหลือใจหลายว่าบ่ได้ซื้อโอ้ย เสียใจคักจะเป็นบ่มีดวงซะเซียนซองก็ได้เพิ่นอุตส่าห์ฝันได้ปานนั้นนะคะแล้วก็ได้มาบอกคุณพ่อคุณแม่พร้อมเนาะว่าโอ้ยฝันแล้วนะคะฝันได้คักแน่นะคะหนึ่งสองห้าแล้วก็บอกพร้อมว่า อย่าลืมตัดเลนนะคะก็เขาของเพิ่นอีหลีหนึ่งสองมาสั่นคุณบอกคุณแม่เลขเมื่อวานนี้ อ่าเลขบนออกยังเกาะแปดหนึ่งสองนะคะเกือบแม่นสามตัวโอ้ยเฮือเหลือใจได้บอกมาแล้วก็ยังเหลือใจอยู่ดวงบ่มีก็จังสี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ฝันใดปันใดก็บ่ได้เงินนะคะอ่า มีผู้ใดได้โศกได้หมานนำบุญนำโชคบอกคุณพ่อคุณแม่ <laughs> คือสิมีคนอ่ามักมักนำบุญนำโชคอยู่เนาะมีคนได้โชคได้หมานนำเพิ่นอยู่นะคะเส้นซองก็ดีใจนำนะคะสำหรับผู้ใดที่ได้โชคได้หมานในงวดเมื่อวานนี้นะคะแต่สำหรับนะคะผู้ใดที่ พลาดไปเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะบ่โชคบ่หมานในงวดเมื่อวานก็เอาไม่คือเก่านะคะชีวิตย่อมมีงวดใหม่เสมอนะคะเพิ่นยังบ่เศร้าหมุนออกคือเก่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะออกทุกๆวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเฮากะสู่ต่อไปคุณพ่อคุณแม่เซียนซองกะสู่ต่อไปนะคะงวดหน้านี่ถ้าเพิ่นบอกให้หยิบจับไว้ให้นี่ก็คือสิต้องฟ้าวแล้วนะคะคือสิลืมบ่ได้ เหลือใจคักเหลือใจให้เจ้าของนะคะอ่ะวนกลับมานะคะสำหรับคลิปนี้เนาะคือเก่านะคะต้นงวดนะคะเอิ้นว่าเป็นต้นงวดเนาะเปิดคลิปต้นงวดขึ้นมานะคะก็จะเป็นแนวทางนะคะของพ่อเมืองกาญ ก็คือเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะเก้าหางอันตรายค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับงวดที่ผ่านมางวดเมื่อวานนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าเลขดับตรงล่างของพ่อนะคะเอาบ่อยู่คุณพ่อคุณแม่ในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนาะ สี่หกนะคะ เลขล่างออกสี่หกนะคะแต่เว้าถึง ถ้าพ่อเมืองกาญบ่ให้ดับมานี่ กันหน่อยคนนี้คุณพ่อคุณแม่ที่สิซื้อสี่หกนี่เพราะว่าเลขสี่หกนี่มันเป็นเลขที่มานำกันยากค่ะนะ คิดว่าหลายท่านหลายคนนี่ คือสิบ่ค่อยมักดอกสำหรับเลขนี้นะคะนอกจากว่าสิได้มาคักๆจังสินะฝันได้คักแน่หรือว่าได้มาเด็ดๆมาคักๆนะคะจังสิเลือกหยิบเลือกจับในเลขสี่หกนี่เนาะอะแต่ว่ากะ พลาดก็คือพลาดนะคะเราก็ต้องยอมรับนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดใหม่กันดีกว่านะคะแล้วก็ ออกโตก่อนคือเก่านะคะสำหรับแนวทางเลขดับของพ่อเมืองกาญเนาะบ่ว่าสิเป็นแนวทางใดก็สร้างนะคะเส้นซองก็จะขอบอกว่า ถ้าผู้ใดนะคะ เบิ่งแล้วนะคะ เห็นว่ามีประโยชน์นะคะก็เอาไปซอยประหยัดงบคุณพ่อคุณแม่ แล้วถ้าผู้ใดนะคะที่ เบิ่งแล้ววิเคราะห์แล้วนะคะคิดว่าคือสิเอาบ่อยู่นะคะแนวทางของพ่อคือสิเอาบ่อยู่ก็เลือกไปหยิบไปจับเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหลายท่านหลายคนก็สิโอ้ยอย่าเอามานำเสนอทอจังสันจังซี่นะคะเส้นซองบ่เอามานำเสนอกับบ่ได้ เพราะว่ามีคนที่เพิ่นเห็นประโยชน์นะคะจากแนวทางของพ่อเมืองกาญนะคะเพิ่นได้เอาไปซอยประหยัดงบนะคะและก็มีผู้ถ่าอยู่ถ้าเส้นซองสิบ่นำเสนอนะคะผู้ที่ถ่าเพิ่นก็จะเสียใจคุณพ่อคุณแม่เนาะอะหามาเบิ่งแนวทางของงวดนี้กันดีกว่านะคะมาเริ่มตามแนวทางใหม่ๆเปิดต้นงวดนะคะกะเป็นแนวทางของพ่อเมืองกาญเนาะสำหรับเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะเก้าหางอันตรายในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ งวดนี้นะคะเก้าหางที่พ่อให้มานะคะก็มีห้าเก้า มีหกสอง มีเจ็ดห้า มีแปดแปด เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด สองศูนย์ แล้วก็สามสามค่ะ อ่า ห้าเก้าหกสองเจ็ดห้า แปดแปด เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด สองศูนย์แล้วก็สามสามคุณพ่อคุณแม่ นี่ละนะคะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกที่จะถึงนี้นะคะเก้าหางอันตรายเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ แต่ไม่จะโตงามๆมือเก่านะคะวิเคราะห์เบิ่งดีๆคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่างวดนี้นะคะจะจอบเบิ่งก่อนก็ได้นะคะยังบ่ต้องเชื่อพ่อก็ได้ในงวดนี้เนาะเพราะว่างวดเมื่อกี้พ่อรุดไปนะคะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะวิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะอ่านี่นะคะ นี่คือเก้าหางนะคะที่เซียนสองอ่านไปเมื่อสักครู่นี้คุณพ่อคุณแม่นะคะตามนี่เลยนะคะงวดหนึ่งตุลาคมสองห้าหกเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะอ่ะเดี๋ยวทวนให้ฟังอีกรอบนึง มีห้าเก้า มีหกสอง มีเจ็ดห้า แปดแปด เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด สองศูนย์แล้วก็สามสามค่ะ สูตรนี้นะคะย้ำเตือนกันอีกรอบนะคะว่าเก้าหางนี้เนาะดับตัวตรงล่างเท่านั้นนะคะ ไผมักซื้อโตกลับได้นะคะหรือว่าถ้าผู้ใดมักแห้งนะคะในเลขชุดนี้นะคะแต่ว่าก็ยังเสือพ่อเมืองกาญอยู่นะคะจักสิเอาจังใด ยิบจับหน่อยๆก็ได้คุณพ่อคุณแม่นะคะบ่ต้องตัดออกไปเลยเนาะบ่ต้องตัดทิมก็ได้นะคะมักแห้งสมมุติว่ามักหาเก้าแห้งนะคะในงวดวันที่หนึ่งตุลาที่สิถึงนี่ โอ้ยพ่อเมืองกาญก็เสืออยู่ดิแต่ว่าใจหนึ่งกับมักแห้งหาเก้าล่างนี่นะคะกะเลือกติดไว้จักหน่อยนึงนะคะเพื่อกันไว้ทั้งสองทางคุณพ่อคุณแม่ เพื่อมันดับแล้วก็เพื่อมันมานะ <laughs> เลือกถ้าเลือกทางใดทางหนึ่งบ่ได้นะคะกะกันไว้โหลดลงทุนน้อยๆนะคะลิ่นน้อยๆนะคะอ่า โอเคนะคะสำหรับงวดนี้นะคะถือว่าเป็นคลิปแรกแหกมันนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกนี้นะคะเว้าถึงแนวทางนะคะแนวทางของทางช่องบุญนำโชคเนาะในงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมา ก็เข้าหลายสำนักนะคุณพ่อคุณแม่ที่เด็ดเนาะกับความฝันเจ้าพ่อบุญนำโชคกันละนะคะ แล้วกับป๋าขาบุ้ยเลขเพิ่นมาอีหลีคุณพ่อคุณแม่ สี่หกว่าสั่น อ่าต้องตามแล้วนะคะงวดนี้ต้องตามเพิ่นให้ได้นะคะแล้วก็มีของอีกหลายๆเซียนหลายๆท่านนะคะที่เข้านะคะโตวิ่งโตลูดนี่กะเข้าหลายเซียนนะคะในงวดเมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวเซียนซองตามให้แล้วก็มีของ เซียนพ่อสุธาคุณพ่อคุณแม่อ่า เซียนพ่อสุธานะคะกับเข้าซองงวดติดแล้วนะคะงวดเมื่อวานเลขเพิ่นกับเข้านะคะหกสี่สี่หกเนาะอ่ะจังใดกะฝากคุณพ่อคุณแม่ค่อยติดตามไว้นะคะเดี๋ยวเซียนซองตามให้นะคะถ้าเซียนเพิ่นคำนวณเสร็จแล้วนะคะเพิ่นพร้อมที่จะปล่อยต่องวดนะคะเซียนซองกะจะเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งไวๆนะคะจะได้มีเวลาตัดสินใจนะคะมีเวลาวิเคราะห์กันเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะท้ายคลิปก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คอยกดไลค์กดแชร์นะคะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปหน้านะคะจะเป็นแนวทางดีๆของใครนะคะจังใดก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ติดตามไว้นำเนาะคลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ